สวัสดีครับ วันนี้ เรามาพบกันนะครับ เป็นวันพิเศษที่พระเจ้าทรงอวยพรพวกเรา ดีใจครับที่เรามีโอกาสได้พบกัน เราไม่ให้เสียเวลาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน เรามาอธิษฐานกันครับ พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์ในความรักมั่นคงของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าทรงนำในเช้าวันใหม่นี้ให้เป็นที่ถวายเกียรติพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ เราขอบคุณพระเจ้าในบทเรียนที่พระองค์ทรงสอนพวกเราให้เราเข้าใจ และนี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าแน่นอน เราได้ศึกษาพระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ ขอบคุณพระองค์ทุกสิ่งในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน รู้สึกดีไหมครับ ขอบคุณพระเจ้า ผมได้อ่านพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ ฟาริสีคนหนึ่งเชิญพระเยซูไปรับประทานอาหารมื้อค่ำ พระองค์จึงเสด็จไปที่บ้านของเขาและทรงนั่งรับประทานอาหารอยู่ที่โต๊ะ หญิงคนหนึ่งในเมืองนั้นเคยเป็นหญิงชั่ว เมื่อรู้ว่าพระเยซูกำลังเสวยพระกยาหารที่บ้านฟาริสีคนนั้น ก็นำ ขวดน้ำมันหอมเข้ามา และมายืน อยู่ข้างหลังพระองค์ที่พระบาท นางลำให้หลั่งน้ำตาลดพระบาทแล้วเอาผมเช็ด จูบพระบาท และรินน้ำมันหอมชโลมพระบาทของพระองค์ เมื่อฟาริสีที่เชิญพระเยซูเห็นเช่นนั้น ก็นึกในใจว่าหากคนนี้เป็นผู้เผยพระวจนะ เขาก็น่าจะรู้ว่าผู้ที่มาแตะต้องเขาเป็นใคร และเป็นผู้หญิงประเภทไหน เพราะนางเป็นคนบาป พระเยซูตรัสกับเขาว่า ซีโมน เรามีอะไรจะบอกท่าน เขาทูลว่าท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ว่าไปเถิด พระองค์ตรัสว่า คนปล่อยเงินกู้คนหนึ่งมีลูกหนี้สองราย รายหนึ่งเป็นหนี้ห้าร้อยเดนาริอัน อีกรายหนึ่งเป็นหนี้ห้าสิบเหรียญ ทั้งสองคน ไม่มีเงินใช้หนี้ เขาจึงยกหนี้ให้ทั้งคู่ ในสองคนนี้คนไหนจะรักเจ้าหนี้มากกว่ากัน ซีโมนทูลตอบว่าข้าพเจ้าคิดว่าคนที่ได้รับการยกหนี้มากกว่า พระเยซูตรัสว่าท่านตัดสินถูกแล้ว แล้วพระองค์ทรงหันไปทางหญิงนั้น และตรัสกับซีโมนว่าท่านเห็นหญิงคนนี้หรือไม่ เราเข้ามาในบ้านของท่าน ท่านไม่ได้เอาน้ำมาให้เราล้างเท้า ส่วนนางเอาน้ำตาล้างเท้าของเราและเช็ดด้วยผมของเธอ นางไม่ได้จูบเรา ท่านไม่ได้จูบเราขอประทานโทษครับท่านไม่ได้จูบเราแต่หญิงนั้นจูบเท้าเราไม่หยุดตั้งแต่เราเข้ามาในบ้าน ท่านไม่ได้ลินน้ำมันรดศีรษะของเรา แต่นาง ลินน้ำมันหอมรดเท้าของเรา เหตุฉะนั้นเราบอกท่านว่าบาปมากมายของนางได้รับการอภัยแล้วตามที่ได้เห็นจากความรักมากมายของนาง แต่ผู้ที่ได้รับการอภัยน้อยก็รักน้อย แล้วพระเยซูตรัสกับนางว่า บาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้ว แขกรับเชิญคนอื่นเริ่มพูดกันว่า ผู้ที่เป็นผู้นี้เป็นใครหนอจึงให้อภัยบาปได้ พระเยซูตรัสกับหญิงนั้นว่าความเชื่อของเจ้าได้รับ ความเชื่อของเจ้าได้ทำให้เจ้ารอดจงไปเป็นสุขเถิด พี่น้องที่รักครับเราขอบคุณพระเจ้าเราเห็นบทเรียนบทนี้ หลายครั้งเราเรารู้อย่างหนึ่งว่าเราไปในสถานที่ที่เราอาจจะรู้สึกว่า เป็นทุกข์ แต่หลายครั้งถ้าเราไม่เข้าถ้ำเสือ เราจะไม่ได้ลูกเสือ พี่น้องครับสิ่งที่ผมหมายความว่าคือ เราทั้งหลายเป็นคนบาป เราทั้งหลายนั้นเข้ามาสู่จำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้า แล้วพระเยซูคริสต์ก็ไม่เคยคิดถึงว่าเราบาปขนาดไหน พระเยซูไปของบ้านฟาริสีครับ พระองค์ไปเพื่อจะสำแดงพระราชกิจของพระองค์ครับนี่คือความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระองค์จึงเสด็จไปที่บ้านของเขาและทรงรับประทานอาหาร อยู่ที่โต๊ะ พี่น้องครับ ในขณะที่บ้านของฟาริสีนั้น มีหลายอย่าง ที่มีการเตรียมพร้อมอย่างดี มีทรัพย์สินเงินทองมีอาหารอย่างหรูเลิศ พระเยซูไม่ได้หวังเพื่อจะกินอาหารนั้นนะครับ แต่พระองค์ไปเพื่ออะไรครับเพื่อหญิงคนหนึ่งครับ หญิงคนหนึ่งในเมืองนั้นเคยเป็นหญิงชั่วเมื่อรู้ว่าพระเยซูกำลังเสวยพระกาหารพระกยาหารที่บ้านฟาริสีคนนั้น พี่น้องที่รักครับสิ่งที่ เราทั้งหลายตราหน้าว่าคนนี้เป็นหญิงชั่ว เป็นอะไรครับเป็นคนต่างชาติเป็นคนที่ ประพฤติสิ่งที่ไม่ดีมาตลอด เป็นโสเภณีเป็นหญิงค้าประเวณี มีคนมากมายที่กำลัง อยู่กับเธอตลอดเวลา แต่ สิ่งที่พระเยซูคริสต์ ทรงกระทำการอัศจรรย์เกิดขึ้นคือ นางคนนี้ไม่ได้มาเปล่าๆนะครับ มาด้วยหัวใจที่ จะโศกเศร้าก็ได้นะครับเพราะสิ่งที่เธอทำเธอสำนึกในความบาปที่เธอเกิดขึ้น พี่น้องที่รักครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เขายืนอยู่หลังพระบาท นางลำให้หลั่งน้ำตาลดพระบาทแล้วเอาผมเช็ด พี่น้องครับสิ่งที่เขาสุดหัวใจของเขาคือการกลับใจใหม่ กลับใจใหม่ครับ สิ่งที่อยู่บนหัวเราเนี่ยครับพี่น้องมันคือของสูงถูกไหมครับในสิ่งที่เราเชื่อกัน แต่นางเอาสิ่งที่สูงที่สุดในชีวิตของเธอที่มีค่าที่สุด คือน้ำตา กับรอยจูบ ซึ่งถ้าเรามองกันจริงๆนะครับ หญิงคนนี้ค้าประเวณีหญิงคนนี้ทำชั่วร้าย อาจจะถูกผู้ชายหลายคนเชยชม แต่สิ่งที่เธอสำนึกบาปเธออยากจะถูกได้รับการปลดปล่อยจากพระเจ้าได้รับการอภัยโทษบาปจากพระเจ้า สิ่งที่เธอนำลินน้ำมันหอมชโลมพระบาทของพระองค์พี่น้องที่รักจำได้ไหมครับว่า น้ำมันหอมในในสมัยนั้นแพงมาก แล้วเธอก็นำเงินทั้งหมดที่เธอมีซื้อน้ำมันหอมเพื่อชโลมพระบาท อยู่ดีๆน้ำมันหอมนั้นเอามาทาตัวถูกไหมครับแต่มาชโลมพระบาทนั่นคือสิ่งที่เธอคิดว่าสูงค่าที่สุดในของเธอ รอยจูบทั้งหมดที่เธอให้กับพระเยซูคริสต์คือรอยจูบที่สำนึกในความบาปครับ ฝ่ายฟาริสีที่เชิญพระเยซู เห็นเช่นนั้นก็นึกในใจว่าหากคนนี้เป็นผู้เผยพระวจนะ จริงนะครับเขาคิดว่าถ้าคนนี้เป็นพระเจ้าจริง เขาจะรู้ว่าหญิงคนนี้เป็นใคร แต่ถามว่าพระเยซูรู้ไหมครับรู้แน่นอน พระเยซูทรงมาเพื่อกิจนี้โดยเฉพาะครับพี่น้อง เฉพาะเจาะจง แต่ฟาริสีครับไม่รู้ฟาริสีคิดว่าได้เชิญพระเยซูมากินคง โอ้ย เนี่ยพระเยซูคงรู้สึกว่าโอ้มื้อนี้สุดยอดนะแต่พระเยซูคริสต์ไม่ได้คิดอย่างที่คนคิดครับ คนคิดว่า พระเยซูกินข้าวอร่อย แต่พระเยซูไม่ได้คิดถึงเรื่องการกิน พระเยซูไม่ได้ระลึกถึงการกินและการดื่ม พี่น้องที่รักจำได้ไหมครับในพระวจนะของพระเจ้ามนุษย์ด้วยบำรุงด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้ต้องบำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์ พี่น้องครับจุดนี้เองคือพระเยซูคริสต์ ไม่ได้เน้นในเรื่องกิน ถามว่าพระเยซูหิวไหมหิวครับของดีกินไหมครับผมว่ากิน แต่พระองค์ทรงมาเพื่อกิจนี้พระราชกิจของพระองค์ยังไม่เสร็จ พระเยซูตรัสกับเขาว่าซีโมน เรามีอะไรจะบอกท่าน ซีโมนก็ตอบเลยนะครับ ว่าไปเถิดพระองค์ พระองค์เปรียบเทียบงี้ครับมี มีลูกหนี้มากู้เงิน คนหนึ่งสองร้อยคนหนึ่งห้าสิบบาทเอาว่าตีจะเป็นค่าบาทแล้วกันนะครับจะจำง่าย ถามว่าคนทั้งสองไม่มีเงินจ่าย แล้วคนทั้งสองคนไหนอ่ะถ้าเกิดเรายกหนี้ให้ คนไหนจะเป็นคนที่รู้สึกว่ามีบุญคุณมากกว่ากัน ซีโมนตอบว่า นี่ไงคนที่ได้รับการยกหนี้สองร้อยบาท เอาละครับพี่น้อง ตรงนี้จุดนี้เองเห็นว่าไงครับ ความบาปเยอะกับความบาปน้อยถามว่านั่นคือความบาปถูกไหมครับแต่ในเมื่อใจที่สำนึกผิดนะครับ ต้องสำนึกผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้องครับมีหลายคนที่สำนึกผิดนิดเดียว สำนึกผิดแป๊บเดียว แล้วก็กลับไปทำใหม่ อันนั้นไม่เรียกกลับใจใหม่ครับเรียกว่าเรียกว่าอะไรดีเรียกว่าในสิ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยผิดนิดเดียวไม่เป็นไรหรอกนี่ไงครับความคิดแบบนี้จึงเกิดขึ้น เสร็จแล้วพระองค์ทรง ต่อว่าฟาริสี คือเปรียบเทียบฟาริสีกับ หญิงโสเภณีหรือหญิงชั่ว ถ้าฟาริสีนั้นได้รับการยกโทษความผิดบาปแต่เขาไม่ได้มีท่าทีหรือมีจิตใจที่อยากจะกลับใจใหม่ แต่หญิงชั่วครับหญิงชั่วมีท่าทีในการกลับใจใหม่ แล้วแสดงออก ฉะนั้นสิ่งที่เราทั้งหลายต้องทำคือเราต้องแสดงออกพี่น้องที่รักครับสิ่งที่เกิดขึ้นเราทั้งหลายต้องแสดงในชีวิตของเราว่าเรารักพระเยซูอย่างจริงจัง จริงใจ พระเยซูมาแล้วครับบาปของเจ้าได้รับการอภัยแล้วพี่น้องครับไม่ไม่แน่ ไม่ ไม่มีบาปใดที่พระเยซูยกโทษไม่ได้ ไม่ว่าจะบาปใหญ่ที่สุดในชีวิตของเราหรือบาปเล็กที่สุดในชีวิตของเรา นั่นคือความบาป ความเชื่อเท่านั้นครับความเชื่อของเจ้า ได้ทำให้เจ้าได้รอดจงไปเป็นสุขเถิดนี่คือคำอวยพรของพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือพระเยซูกำลังเปรียบเทียบว่าให้ฟาริสีนั้นที่บอกว่าตัวเองเป็นคนสะอาดเป็นคนที่ถูกต้องเป็นคนที่อยู่ตามธรรมเนียม แต่เขาเหล่านั้นก็มีบาปครับ เขาจะบอกตัวเขาเองว่าเขาอยู่ในระเบียบวินัยอยู่ในกฎระเบียบแต่หญิงชั่วนี่สิเป็นคนทำบาปเป็นคนทำผิด และบาปของเขาใหญ่โตมโหฬาร พระเยซูกำลังสอนสาวกของพระองค์ด้วย พระองค์ทรงเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ยิงปืนนัดเดียว ได้คนมากมาย คนที่หนึ่งคือฟาริสี คนที่สองคือหญิงชั่วคนที่สามคือสาวกของพระองค์ฉะนั้นเราล่ะครับพี่น้องพระองค์ทรงสอนเราด้วย สอนเราให้เข้าใจในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ ทรงกระทำการอัศจรรย์ในครั้งนี้ พี่น้องที่รักครับพระเยซูคริสต์มาเพื่อทุกคนฮะ แต่พระองค์ทรงใช้เหตุการณ์เหตุการณ์นี้เพื่อทำการอัศจรรย์ ที่เป็นเรื่องที่เบสิกมาก เรื่องหญิงที่รู้สึกกลับใจใหม่กับความบาป แขกรับเชิญคนอื่นเริ่มพูดกันว่าผู้นี้เป็นใครหนอจึงได้ให้อภัยบาปได้ พี่น้องครับจุดนี้เองเป็นคำถามของหลายคนว่าทำไมพระเยซูจึงมาปลดปล่อยและให้อภัยความบาป พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้า พระเยซูคริสต์ทรงมาในโลกพระเยซูคริสต์ทรงต้องการให้เราทั้งหลายนั้น ได้รับการปลดปล่อย ความบาปชั่วการล่วงประเวณีการโกหกการยึดมั่นถือมั่นในตัวเอง การคิดว่าตัวเองไม่เคยมีบาปเป็นคนบริสุทธิ์เป็นคนหยิ่งผยองเป็นคนโกหก หรือเป็นคนที่สิ้นไร้ไม้ตอกเป็นคนที่ไม่มีหนทางหรือเป็นคนท้อถอยคนเหล่านี้ครับต้องการพระเจ้า คนเหล่านี้ต้องการพระเจ้าคนเหล่านี้รู้ว่าถ้ามีใครมาปลดปล่อยเขา เขาต้องรู้ก่อนนะครับ ความรู้ทำให้เขานั้นได้รับความ อภัยโทษบาป เพราะการอภัยโทษบาปต้องรู้ว่าใครเป็นคนให้ ไม่ใช่ซีซัวมาพูดบอกเอ้ยฉันนะมาเพื่อปลดปล่อยนู่นนี่นั่นแต่พระเยซูคริสต์ทรงมีหลักฐานและคนส่งคือพระบิดาส่งพระเยซูคริสต์ลงมาในสภาพของเนื้อหนัง แล้วมาปลดปล่อยให้ความบาปของเรานั้นได้รับการอภัยโทษ พี่น้องครับเราขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้ เราทั้งหลายนั้น มีเจ้าหนี้ที่เป็นผู้ที่ใจกว้างขวาง เพราะหนี้ของเราคือความบาป เพราะคนที่เสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า ฉะนั้นผลของการที่เขาได้รับและการต้องการไถ่คือความตาย พี่น้องครับคนทำบาปต้องตาย แต่ทีนี้พระเยซูคริสต์มาเพื่อคนบาปและทำให้เขาได้รับความรอดและมีชีวิตนิรันดร์ครับพี่น้อง เราขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่เกิดขึ้นฉะนั้นในสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้คือพระเยซูคริสต์มาเพื่อคุณเพื่อคุณเพื่อคุณพระองค์ไม่ได้เลือกหน้าว่าคนนั้นรวยมาก คนนี้มียศถาบรรดาศักดิ์มากคนนี้จนมากคนนี้ไม่มีจะกินคนนี้พิการ พี่น้องครับทุกอย่างเกิดขึ้นอยู่กับอะไรครับ นี่ครับข้อสุดท้ายพระเยซูคริสต์ทรงบอกว่า ในข้อห้าสิบนะครับบทที่เจ็ดข้อห้าสิบลูกา ความเชื่อของเจ้าทำให้เจ้ารอดจงไปเป็นสุขเถิด ความเชื่อครับความเชื่อของหญิงคนนั้นที่จะต้องการให้อภัยความผิดบาป บาปของเขาหนักเหลือเกิน พี่น้องครับเราไม่ตกอยู่ในสภาพนั้นเราไม่รู้หรอกครับแต่เรารู้อย่างหนึ่งว่านางเป็นคนบาป แล้วคนทั้งหมดฟาริสีก็ตราหน้าว่านี่ไงหญิงชั่ว ซึ่งเราอ่ะฉันอ่ะเป็นคนเป็นระดับเป็นระดับผู้นำเป็นระดับผู้นำทางศาสนาเป็นคนถือกฎถือศีลถือทุกอย่างอย่าง เนียบอะว่างั้นเถอะเนียบมาก พี่น้องที่รักครับในความไม่ธรรมดาคือเขาจะบอกว่าเขาเป็นคนพิเศษ แต่พระองค์ทรงบอกว่ามูลค่าของคนที่รู้สึกว่าเขาจนที่สุดมันจะมีมูลค่ามากที่สุดในพระวจนะของพระเจ้าบอกไว้ ฉะนั้น หญิงคนนี้มีมูลค่ามากคือเขาเป็นบุตรของพระเจ้าเพราะเขากลับใจใหม่ เขามีท่าทีครับมีการแสดงออกมีการหลั่งน้ำตารู้สึกกลับใจใหม่ แล้วหลั่งน้ำตามาล้างเท้าพระเยซู แล้วเธอเอาสิ่งที่สูงที่สุดในของเธอคือผมที่สวยงาม มาเช็ด แล้วเงินที่มากที่สุดในชีวิตของเธอนั้นซื้อน้ำหอมเพื่อชโลมเท้าให้หอมหอม พี่น้องครับสามสิ่งนี้คือสิ่งที่เราทั้งหลายกำลังคิดว่าทำไม่ได้ แต่เราทั้งหลายต้องกลับใจใหม่ต้องรู้สึกสำนึกผิดในตัวเราต้องแสดงออกในการนบนอบในการที่เราทั้งหลายจะขอการอภัยโทษบาป และเราก็ใช้สิ่งที่สูงที่สุดคือยศถาบรรดาศักดิ์ของเราทั้งหมด โละทิ้งไปแล้วเรากลับเข้ามาหาพระเจ้า แล้วหลังจากนั้นใช้สิ่งที่มีค่าที่สุด มอบให้กับพระองค์โดยการถวาย ไม่ต้องถวายด้วยเงินก็ได้นะครับอาจจะถวายด้วยชีวิตในการรับใช้พระเจ้า ชีวิตที่มีปากที่พูดเรื่องพระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเมตตาและทรงอวยพรพวกเราขอบคุณพระเจ้าในบทเรียนบทนี้ที่พระองค์ทรงใช้วิธีการแบบ ขอโทษปัจจุบันมาก ความผิดของตัวเองอะครับ พระองค์ไม่ได้ใช้อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ พระองค์ทรงเห็นว่าความเมตตาของพระเจ้าปลดปล่อยคนที่มีความบาปได้ พี่น้องครับอย่างที่ผมบอกตอนแรกพระเยซูพร้อมรับประทานอาหารมื้อค่ำ พร้อมกินดินเนอร์ พร้อมกินของหรูอาจจะเป็นกุ้ง ล็อบสเตอร์เป็นหมูหันอื่นๆแต่พระองค์ไม่ได้เห็นแก่กินพี่น้องที่รักครับการกินและการดื่มไม่ได้ตอบโจทย์ในชีวิตของเรา แต่พระองค์ทรงมาเพื่อทุกคนที่เป็นคนบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า พระองค์ต้องการให้เขาได้รับการช่วยเหลือ พระองค์ต้องมาเพื่อที่ให้อภัยบาปเขาพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่มาเพื่อให้เพื่อให้และเพื่อให้ ขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วนางเองก็ใช้สิ่งที่สูงที่สุดของเธอคือผม แล้วผมที่สวยงามก็นำมาเช็ดเท้าพระเยซูคริสต์ ในพระวจนะของพระเจ้า ยอห์นผู้ให้ บัพติศมา มีท่าทีถ่อมใจครับ แม้สายฉลองพระฉลองพระบาท สายรองเท้าอะครับสายเชือกผูกรองเท้าสมัยก่อนก็ใส่รองเท้าเหมือนรองเท้าหนีบมีเชือกผูกนะครับ แม้สายเชือกผูกรองเท้ายังไม่สามารถไม่สมควรจะ ถอดให้กับพระองค์เลย ท่าทีถ่อมใจแบบนี้ครับเหมือนกันครับเหมือนกับหญิงคนนี้หญิงคนนี้รินน้ำหอมชโลมพระบาทของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่เกิดขึ้นเราทั้งหลายรู้อย่างหนึ่งว่าพระเจ้าพร้อมจะอวยพรพวกเราให้เราเข้าใจในพระวจนะของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าในทุกสิ่ง เอเมน วันนี้ดีใจครับที่มีโอกาสได้มาแบ่งปันให้ทุกคนเข้าใจในสิ่งที่ พระเจ้าทรงสำแดงกับเรา ขอบคุณพระเจ้าครับพระเจ้าสามารถสำแดง พระลักษณะของพระองค์ท่าทีของพระองค์ความรักของพระองค์แก่เราเราขอบคุณพระเจ้า เรามาร่วมใจกันอธิษฐานครับ ขอบคุณพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ข้าพระองค์ทั้งหลายรักพระองค์พระองค์ขอทำตามพระวจนะของพระเจ้าข้าพระองค์ขอมอบและกลับใจใหม่ด้วยน้ำตาของลูกและลูกขอมอบสิ่งที่สูงที่สุดในชีวิตของลูกให้กับพระองค์เพื่อลูกเองจะนำทั้งหมดที่พระองค์ทรงให้อภัยนั้น มอบไปกับคนอื่นด้วย และความบาปของลูกเอง ขอพระเจ้าได้ทรงปลดปลดปล่อยลูก วันนี้ลูกขอกลับใจรับเชื่อเพราะความเชื่อทำให้ลูกนั้นมีสันติสุขของพระเจ้า ลูกขอบคุณพระองค์และฝากบทเรียนนี้เพื่อทุกคนจะได้ยินและได้ฟังถวายเกียรติพระเจ้าร่วมกันเราขอบคุณพระองค์ทุกสิ่งในนามพระเยซูคริสต์เอเมน วันนี้อาจารย์ป๊อปก็ขอลาไปก่อนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนสวัสดีครับ